สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้เข็มสอนมายืนยันตัวตนมาสวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทย วันสงกรานต์ไทยของเรานะคะ สวัสดีค่ะ มาในคอนเซปต์แบบไทยๆสักหน่อยนึงนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็โอกาสดีเข็มสอนอยากจะมาขอบคุณเจ้าของกระเป๋าด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ สวยไหมคะทุกคนว่านี่คือกระเป๋าของคุณติ๊กนะคะ คุณติ๊กก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าหรือว่าขายเกี่ยวกับกระเป๋าเสื้อผ้าของพี่น้องชาวไทยราหูนะคะ ทุกคนดูสวยมากเลย มีน้ำใจเอามาให้เข็มอัปสรดูสิคะ สวยมาก ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มีน้ำใจเอามาฝากเพื่อนๆว่าสวยไหมคะเนี่ย เนี่ยเป็นกระเป๋าสะพาย เนี่ยทุกคนคือสวยจริงๆ เข็มสอนรู้สึกว่าขอบคุณมากนะคะ ร้านคุณติ๊ก เนี่ยค่ะ คือสวยจริงๆ เป็นงานละเอียด โอ้ย กระเป๋าสะพาย ให้เป็นของขวัญปีใหม่ไทยแน่นอนเลย เข็มสอนคิดว่านะคะ ก็ขอให้คุณติ๊กก็ค้าขายร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองนะคะ ด้วยความที่ว่าคิดดีมีน้ำใจ ดูสิคะ สวย เดี๋ยวสะพายดูก่อน กระเป๋าราหูก็ดีนะคะ ทุกคนสวยไหม เนี่ย ได้อยู่นะ กระเป๋าสะพายข้าง ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นเทศกาลปีใหม่ไทยของเรานะคะ ทุกคนคะ เพื่อนๆก็หลายท่านหลายคนก็มาทำงานต่างที่ต่างจังหวัดนะคะ เวลาเดินทางกลับบ้าน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ทุกคนค่ะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ง่วงไม่ขับ เมาไม่ขับนะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยนะคะ ทุกคนค่ะ เล่นน้ำก็น่าจะสนุกนะคะ ปีนี้ แล้วก็เล่นให้อยู่ในความปลอดภัยนะคะ ให้สนุกนะคะ ทุกคนค่ะ รักรออยู่ ให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะ ทุกคนค่ะ ให้สนุกในช่วงปีใหม่ไทยนะคะ เข็มสอนก็มาในคอนเซปต์ปีใหม่ไทยนะคะ เหมือนกับว่า คิดได้ไงใช่ไหมคะ เพราะว่าเขามีขายแล้วก็เข็มอัปสรก็เลยมันก็น่ารักดี เอามาติดไว้ใส่ผม โอเคค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เข็มอัปสรก็มีความว่าสวยแล้วก็อยากจะขอบคุณเจ้าของกระเป๋าค่ะ เลยก็ทำคลิปนี้มาด้วย แล้วก็เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยหรือว่าสงกรานต์ไทยเรานะคะ ก็เลยอยากจะมาอวยพรให้เพื่อนๆเดินทางปลอดภัยนะคะ โดยสวัสดิภาพ ให้มีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยหรือว่าสงกรานต์นี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับกระเป๋านะคะ คุณติ๊ก นี่สวยมากทุกคน ดีใจค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆเดินทางปลอดภัยนะคะ เข็มอัปสรก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ให้ทุกคนสนุกสนุกในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยหรือว่าสงกรานต์ไทยนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัยกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ